iPhone 16 หลุดภาพตัวเครื่องดัมมี่ 5 สี ดูดีแล้วเนี่ยจะมีปุ่ม Capture ใหม่อยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย โดยรวมเพื่อนๆคิดว่าไง เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือ iPhone 16 Series กำลังจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนนี้แล้วนะครับ และเราเนี่ยก็ได้เห็นในเรื่องของดีไซน์กันไปบ้างแล้วว่าดีไซน์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จากข่าวหลุดก่อนหน้านี้ แล้วก็มีภาพต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ โดยภาพตัวเครื่องที่เรานำมาโชว์ให้เพื่อนได้ดูเนี่ยเป็นภาพตัวเครื่องดัมมี่ของ iPhone 16 นะครับ รุ่นธรรมดา ทั้งหมด 5 สีนะครับ แต่แน่นอนว่ารุ่นธรรมดาดีไซน์แบบนี้ รุ่นPro Max Ultra เขาเรียกอะไรนะ iPhone 11 16 Pro Max อะไรอย่างเงี้ยอาจจะดีไซน์แตกต่างจากนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น iPhone 16 ธรรมดาก่อนนะ ภาพถ่ายล่าสุดนี้ครับถูกเปิดเผยจากสื่อในต่างประเทศนะครับ เห็นได้ว่า iPhone 16 ตัวเครื่องเนี่ยจะมีสีขาวดำน้ำเงินเขียวชมพูนะครับ โดยจะมากับตัวกล้องหลัง 2 ตัวดีไซน์ใหม่นะครับ คือเป็นแนวตั้งเนาะ แล้วก็สังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่ม capture ถ่ายรูปอะนะครับ ในส่วนนี้เอามาอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นปุ่มสัมผัสนะครับ ออกแบบมาให้กับผู้ใช้เนี่ยซูมได้ด้วยอะไรเงี้ยเนาะ เวลาเราลากนิ้วนะครับ iPhone 16 Series ทุกรุ่นเนี่ยตั้งแต่รุ่นธรรมดาไปจนถึงรุ่น Pro Max คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับปุ่ม Action ตัวใหม่นะครับ แทนที่กับปุ่มเดิมที่ใช้เปิดปิดเสียงเนาะ แล้วก็มีรุ่นพื้นฐานของ iPhone 16 นะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED 6.1 นิ้วด้วยในความละเอียด Full HD Plus นะครับ และยังคงมีอัตรา refresh rate 60 Hz แต่อาจจะมีในเรื่องของขอบจอที่บางลงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ไม่แย่นะ iPhone 16 Series ทั้ง 4 รุ่นนะครับ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Apple A18 โดยในรุ่น Pro และ Pro Max ก็จะเป็นในขณะที่รุ่นพี่เนี่ยได้ฐานชิปเซ็ต A18 รุ่นปกตินะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจก็คือในส่วนของ iPhone 16 Series รุ่นธรรมดานะครับ กับรุ่น Pro เนี่ยจะเป็น A18 ส่วนในรุ่นที่ท็อปกว่านี้ก็จะเป็น A18 Pro นะครับ ก็ ถือว่าเป็นชิปเซตที่มีขั้นหนึ่งและขั้นกว่าเนาะ อันนี้ก็คืออีกข้อมูลที่เรามาอัปเดตกันสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับ ที่ เห็นตัวดีไซน์ iPhone เป็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเมนบอกกันได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย